สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่านนะครับ มาพบกันกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ เป็นประจำทุกงวด เรามีสูตรดีสูตรเด็ดมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณตัวเลขนะครับ นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยรัฐบาลนั่นเอง นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ฟันธงชุดเดียวนะครับกับเลข สามหกหกสาม นั่นเองนะครับ แล้วก็มีสูตร สอง ตัวล่างด้วยนะครับ มีเลข สามสอง เช่นกัน นะครับ ใครที่ได้ข้อมูลไปนะครับ ก็รับโชครับทรัพย์กันทุกคนนะครับ ชุดเดียวนะครับ สามหกหกสาม นั่นเองนะครับ แล้วก็สองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ใครรับชมคลิปงวดที่ผ่านมาก็คงจะได้เห็นนะครับ ว่าจะมี สามสอง ตัวหนึ่งนั่นเอง นะครับ ทีนี้เวลาเราตัดออกมาแล้วนะครับ มีแค่ สาม ชุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง เก้า สอง นั่นเอง นะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับ และขอบคุณสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูที่ไปที่มาของเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการคำนวณตัวเลข สาม ตัวนะครับ ห้าหกสาม กับ สามสอง เราคิดกันยังไงนะครับผม ใครอยากถูกหวยเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราฟันธงเลขให้ก่อนได้เลย ใครที่ไม่มีเวลาที่จะรับรับชมคลิปตรงนี้ หรืออาจจะคิดไม่ค่อยเป็นนะครับ วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้ นะครับ หลักร้อยที่เราฟันธงให้จะเป็นเลข ศูนย์ สอง สี่ นั่นเอง นะครับ ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้ติดไว้นะครับ หลักร้อยนะครับ แล้วนี่คือโครงสร้างตัวเลขทั้งหมด นะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าใครดูคลิปจบ นะครับ ใครดูคลิปจบนะครับ จะมีวิธีตัดตัวเลข เลขกลุ่มนี้ทั้งหมดจะมีแค่ชุดเดียวที่เราเลือกออกมานะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ มีชุดเดียวที่เราเลือกออกมาคือ สามหกหกสาม นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตัดกันว่าตัดกันยังไงนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าสงสัยนะครับ เราสามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน ตรงไหนที่ดูแล้วไม่เข้าใจก็ ทักทายมาปรึกษากันได้นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง นะครับ หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกัน เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม เราจะมาดูตัวอย่างการคิดการคำนวณก่อนนะครับ ผมจะย้อนให้ดูสักสองงวดให้ทุกคนได้ เข้าใจวิธีการคำนวณนั่นเองนะครับ เพราะว่างวดถัดไปเราสามารถที่จะ คิดคำนวณด้วยตนเองได้นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างจากวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ งวดนั้นที่ออกนะครับ แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด แล้วก็ ห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ เรานำข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง สอง ตัวล่างเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองท้ายหนึ่ง สอง นะครับ มาคำนวณตัวเลข นะครับวิธีการตั้งตัวเลขทำแบบนี้ นะครับเราจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักนะครับก็คือเลข ห้านั่นเอง นะครับตั้งทุกหลักเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเราตั้งเลขนำโชคเข้าไป ก็คือเลขห้านั่นเองตั้งแบบนี้ ทีนี้ตำแหน่งสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งจุดแรก คือตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้บวกกัน นะครับหลักร้อยนะครับเราใช้จุดนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับจุดแรกวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง นะครับแล้วดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหลักร้อยกับหลักหน่วยตัวนี้ อันนี้นำมาบวกกัน นะครับส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับตำแหน่งแรกที่เราวงก็คือหลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ดูที่เลขหน้าครั้งที่สองนะครับหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้บวกกันนี่คือตำแหน่งที่เราจะใช้ในการคำนวณทุกงวด นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับสามตัวนี้ สามมาตั้งได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็หกบวกแปด สิบสี่ก็มาตั้ง ตั้งข้างๆเลขนำโชคของเรานะครับ เลขแปดตัวนี้มาตั้ง หกบวกสองได้แปดก็มาตั้ง แบบนี้ เลขแปดตัวนี้ก็มาตั้งได้เลยนะครับแล้วก็หนึ่งบวกสามได้สี่ก็มาตั้ง นะครับวิธีการบวกเลขร้อยมาลัยนะฮะทำแบบนี้นะครับ หลักร้อยนะครับ สามบวกห้าจะได้แปด ห้าบวกสี่จะได้เก้านะครับแล้วก็แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดก็คือเจ็ดนั่นเองนะครับ พอได้เลขเจ็ดแล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับจะได้เท่ากับเลขแปด นะครับพอได้เลขแปดแล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มครั้งละสองแต้มนะครับได้ศูนย์และก็ได้สองนั่นเอง เลขเจ็ดตัวนี้จะไม่เอานะครับให้เอาตัวถัดไปคือเลขแปดแล้วเพิ่มครั้งละ สองแต้มนั่นเองแบบนี้ เราฟันธงหลักร้อยในงวดถัดไปสามตัวคือแปดศูนย์สองนั่นเองนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับบวกร้อยมาลัยเข้าไปนะครับแปดบวกห้าได้สิบสาม ห้าบวกแปดก็สิบสามนะครับสามบวกสามได้หก หกเพิ่มเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์แบบนี้ นะครับหลักสิบจะมีอยู่ห้าตัวนะครับหลักหน่วยก็เช่นกันบวกร้อยมาลัยเข้าไป แปด ห้า สิบสามนะครับห้าบวกสี่ได้เก้า สามบวกเก้า สิบสองนะครับสองเพิ่มเป็นสามเป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้มีห้าตัวเช่นกัน นะครับถ้าเราจับคู่กันนะครับห้าตัวกับห้าตัวจะได้ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่ นะครับยี่สิบห้าคู่ถ้าไปคูณหลักร้อยสามตัวจะได้ประมาณเจ็ดสิบห้าชุด นะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมดนะครับเราจะฟันธงหลักสิบแค่ตัวเดียวหลักหน่วยแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอาไปวางข้างหลัง ของหลักร้อยที่เราเลือกไว้นะครับ ให้เราตั้งเลขนำโชคเข้าไป ตั้งเลขนำโชคเข้าไปแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะบวกกับเลขนำโชคนะครับฝั่งหลักสิบงวดนี้จะเป็นเลขสี่นะครับส่วนฝั่งหลักหน่วยจะเป็นเลข เก้านั่นเอง นะครับ เวลาบวกกันนะครับห้าบวกสี่ได้เก้าพอได้เก้าแล้วนะครับให้ทุกคนยืดไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขสี่นั่นเอง ให้เพิ่มไปห้าแต้มนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันห้าบวกเก้าได้สิบสี่ เพิ่มไปห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขเก้า นะครับ นี่คือตัวตัดนั่นเองนะครับวิธีการตัดตัวเลขนะครับเราก็ไปดูที่ ห้าตัวนี้กับสองตัวนี้ตัวไหนที่ซ้ำกันตัวนั้นแหละเราเลือกออกมานะครับ อย่างเช่นงวดนี้ จะเป็นเลขเก้าตัวเดียวเท่านั้น ที่ซ้ำกันนะครับฝั่งหลักหน่วยก็เช่นกันนะครับตัวที่ซ้ำกันจะเป็นเลขสี่นั่นเองจะมีแค่ตัวเดียว แบบนี้ นะครับวิธีการจับคู่ง่ายๆนะครับเราก็นำเลขสี่ตัวนี้ มาจับคู่กับหลักสิบ สรุปแล้วนะครับเราไปเลือกหวยรัฐบาลนะครับหรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองชุดเดียวคือเก้าสี่สี่เก้า แบบนี้ นะครับนี่คือการฟันธงตัวเลขนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปลุ้นสามตัวได้นะครับเราก็เอาเลขเก้าสี่ตัวนี้ มาวางข้างหลังเลขหลักร้อยที่เราเลือกไว้แบบนี้เก้าสี่แล้วก็เก้าสี่ นะครับทีนี้เราก็ไปลุ้นรางวัลสามตัวได้ แบบนี้นะครับเราคิดจากวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับออกวันที่ หนึ่งมีนาคมนั่นเองเลขที่ออกคือแปดเก้าสี่นะครับ แปดเก้าสี่นั่นเองนะครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องชุดเดียวนะครับเก้าสี่สี่เก้าออกได้ ไปลุ้นที่หลักร้อยกัน ก็มีเลขแปดตัวหนึ่งแบบนี้เราถูกรางวัลได้ นะครับถูกรางวัลได้นะครับงวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกเราก็ไปนำข้อมูลที่ออกมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดตัวนี้มาคำนวณนะครับ เราก็ตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนะครับเลขห้าเป็นเลขนำโชคของเรา ตั้งแบบนี้ ตั้งทุกหลักเลยนะครับเลขห้า แล้วก็เลขห้าแบบนี้ นะครับนี่คือที่ไปที่มาของการคำนวณตัวเลขนะครับตามสโลแกนของช่องเรานะครับเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานั่นเอง ทุกคนสามารถคิดและทำเองได้ นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็ไปดูหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้ นะครับตำแหน่งหลักสิบก็วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกัน ตรงนี้ นะครับหลักสุดท้ายนะครับหลักหน่วยนะครับวงหลักแสนรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ดูหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง นะครับพอครบแล้วเราก็นำตัวเลขมาวางนะครับ แปดนำมาวางตัวนี้นะครับแล้วก็สามบวกเก้าสิบสองมาวางตัวนี้นะครับเลขแปดตัวนี้ก็มาวางนะครับเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับเลขแปด นะครับ เลขแปดมาวางนะครับแล้วก็สามบวกศูนย์ได้สามมาวางนะครับ ตำแหน่งหัวท้ายนะครับเราสามารถสลับกันได้นะครับเอาสามไว้หน้าก็ได้แปดไว้หลังก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันนะครับทุกหลักเลยนะครับ วิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับเหมือนเดิม นะครับไปที่หลักร้อยก่อนบวกกันได้สามนะครับบวกกันได้เจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์นะครับทีนี้ศูนย์เราจะไม่เอานะครับเอาตัวถัดไปคือเลขหนึ่งนั่นเอง นะครับพอได้หนึ่งแล้วนะครับเพิ่มครั้งละสองแต้มจะได้เลขสามแล้วก็ได้เลขห้านั่นเองตรงนี้ นะครับให้เพิ่มครั้งละสองแต้ม ฟันธงไปที่หลักร้อยในงวดถัดไปนั่นเองนะครับไปดูหลักสิบบ้าง ร้อยมาลัยออกมาได้สามนะครับตัวนี้ได้สามนะครับสามบวกสามได้หก หกเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นแปด แปดเป็นเก้า เก้าเป็นศูนย์แบบนี้ นะครับ ร้อยมาลัยออกมานะครับแปดบวกห้า สิบสามนะครับห้าบวกสามได้แปด สาม แปดได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสอง สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้านั่นเองนะครับถ้าจับคู่กันก็ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนั่นเองนะครับทีนี้ขั้นตอนการตัดตัวเลข เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเราก็ตั้งเลขนำโชคของเราเข้าไป นะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับหลักสิบบวกกันได้หนึ่งนะครับสิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนหลักหน่วยบวกกันได้ สามนะครับตรงนี้มีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะบอกให้แล้วว่า มีวิธีคิดยังไงนะครับ บวกกันนะครับบวกกันได้หกนะครับหกบวกห้านะครับได้เท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง นะครับทุกครั้งเลยนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้มได้แปดนะครับเพิ่มไปห้าแต้มได้เท่ากับสิบสามก็คือสามนั่นเอง ทีนี้เรามาเลือกตัวเลขกันนะครับเราเลือกตัวที่ ซ้ำกันแบบนี้ นะครับวางไปที่ หลักสิบนะครับตัวที่ซ้ำกันนะครับ ไปที่หลักหน่วยนั่นเอง นะครับเราก็นำเลขสามตัวนี้ มาวางคู่กับหลักสิบที่เราเลือกไว้นั่นเอง สรุปแล้วนะครับเราไปเลือกลอตเตอรี่หรือว่าหวยรัฐบาลแค่ชุดเดียวคือหกสามสามหกนั่นเอง นะครับหกสามสามหกนะครับกลับไปกลับมาแค่นั้นเองเป็นเลขชุดเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปลุ้นสามตัวนะครับเราก็เอาหกสามตัวนี้นะครับไปวางข้างหลัง นะครับไปวางข้างหลังเลขทุกตัวเลยนะครับวางแบบนี้ หกสามนะครับวางข้างหลังหลักร้อยที่เราเลือกไว้ อันนี้เราสามารถที่จะไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้นะครับเพราะสามตัวข้างหน้าอันนี้ดวงใครดวงมันนะครับผม วัดผลการออกนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับออกสิบหกมีนาคม ออกหกสามนั่นเองนะครับห้าหกสามนั่นเอง เราไปลุ้นสองตัวก่อนนะครับหกสามเราถูก นะครับถูกทุกคนนะครับเพราะว่าผมฟันธงให้ชุดเดียวนะครับสามหกหกสามนั่นเองนะครับ เราจะไปลุ้นสามตัวนะครับเราก็ต้องไปลุ้นหลักร้อยว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับส่วนสูตรตัวนี้นะครับหลักร้อยมีหนึ่ง สาม ห้าแบบนี้เราสามารถถูกได้ ห้า หก สามนั่นเอง แบบนี้ นะครับทีนี้ทุกงวดนะครับเวลาเราคำนวณเสร็จนะครับตัวเลขจะมีสามชุดเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลักร้อยมีทั้งหมดอยู่สามตัวนั่นเองนะครับ แต่สองตัวจะมีชุดเดียวเท่านั้นที่เรานำไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไป นะครับเราจะเหลือชุดเดียวได้เราต้องรู้ที่ไปที่มาของตัวนี้ และตัวนี้นั่นเอง นะครับที่ผมมาทำให้ดูตรงนี้นะครับผมไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองอยากได้แนวทางแบบนี้ นะครับอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับสามหกหกสามก็ถูกชุดเดียวนะครับสามสองก็ถูกนะครับสามชุดเท่านั้นเอง นะครับให้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับยินดีคำปรึกษาทุกท่าน แอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับโทรมาปรึกษากันได้นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองผมจะจัดส่งไปให้ นะครับ ทีนี้เราไปดูงวดหน้ากันนะครับเรามาดูงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเรามาดูว่า คิดได้เลขตัวไหนบ้างคิดให้ดูก่อนออกเหมือนเดิมนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับ แต่งวดที่ผ่านมาก็ออกได้นะครับทั้งสามตัวและสองตัวนั่นเอง นะครับเราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป แบบนี้ หลักร้อยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนั่นเองตั้งเหมือนกันหมดนะครับเลขห้าเป็นเลขนำโชค ตำแหน่งที่ต้องคำนวณใช้จุดเดิมนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ดูหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับเวลาไปทำเองนะครับในงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับเราก็ใช้จุดนี้ นะครับหลังจากวันที่หนึ่งเมษายนออกไปแล้วนะครับ แล้ววงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเองนะครับหลักสิบเราก็ใช้จุดนี้ นะครับหลักต่อไปหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนแล้วก็ดูที่ เลขหน้าครั้งที่สองนะครับในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยบวกกัน นะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับห้ามาตั้งตรงนี้ นะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่อย่างที่บอกไว้นะครับตั้งสลับกันได้นะครับแต่เลขห้าเลขนำโชคต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เลขเจ็ดมาตั้งสี่บวกเจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง เลขเจ็ดมาตั้งสองบวกเจ็ดได้เก้า นะครับเรามาดูว่าหลักร้อยที่เราฟันธงวันที่หนึ่งเมษายนงวดหน้าได้เลขตัวไหนบ้าง ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกสี่ได้เท่ากับเลขเก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับเก้าตัวนี้เราจะไม่เอานะครับเอาตัวถัดไปคือเลขศูนย์ แล้วก็เลขสองแล้วก็เลขสี่นั่นเอง นะครับก็คือหมายถึงว่าเราเพิ่มครั้งละสองแต้ม สรุปแล้วนะครับถ้าเราจะไปเลือกลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับ เลือกเลขศูนย์เลขสองเลขสี่ในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเองนะครับ ส่วนหลักสิบหลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกห้าสิบสองนะครับห้าบวกหนึ่งได้หก สองบวกหกได้เท่ากับเลขแปด แปดเพิ่มเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนะครับหลักสิบให้เลือก กลุ่มนี้ห้าตัวนี้ หลักหน่วยก็เช่นกันนะครับเจ็ดบวกห้าสิบสองนะครับห้าบวกเก้าสิบสี่นะครับสองบวกสี่ได้หก หกเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์นะครับ ส่วนหลักหน่วยให้เลือกกลุ่มนี้ นะครับผมแต่ถ้าเราจะเลือกแค่ตัวเดียว จะเลือกแค่ตัวเดียวนะครับเราตั้งเลขห้าเป็นเลขนำโชคของเรา ถ้าจะเลือกแค่ตัวเดียวนะครับภายในห้าตัวนี้ ภายในห้าตัวนี้ นะครับเราต้องรู้ตำแหน่งนี้ นะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะครับ เราไม่ได้มาแนะนำหรือว่าชักชวนให้ทุกคนไปเล่นนะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับสนใจอยากจะได้สูตรไปคิดเองนะครับเราส่งไปให้จะมีคำอธิบายบอกว่าตัวนี้ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับเลขในกลุ่มนี้ เราจะมีแค่ตัวเดียว นะครับจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ฟังหลักหน่วยก็เช่นกันมีแค่ตัวเดียวนะครับเวลาจับคู่ฟันธงนะครับจะมีแค่ชุดเดียวเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับกับเลขสามหกหกสามนั่นเองชุดเดียวเท่านั้น นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะลุ้นสามตัวนะครับเริ่มแรกเราก็นำเลขชุดเดียวตัวนี้ ไปวางข้างหลังหลักร้อยที่เราเลือกไว้คือศูนย์ สอง สี่นั่นเอง เราก็ไปลุ้นเลขสามตัวได้และก็หกตัวของรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับผม แต่ถ้าจับคู่ทั้งหมดเนี่ยอันนี้จับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ศูนย์ สอง สี่ นี้จะเป็นหลักร้อยนะครับที่ผมฟันธงไว้นั่นเองนะครับส่วนหลักสิบนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้ นะครับจากห้าตัวนะครับผมจะวงเอาไว้ให้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเองนะครับแล้วผมก็นำมาจับคู่ให้นั่นเองแบบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็หลักหน่วยจะเป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นั่นเอง ถ้าใครสามารถที่จะนำข้อมูลทั้งหมดนี้ไป เสี่ยงโชคเสี่ยงหวยรัฐบาลก็ลองจดจำไปดูแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ถ้าแคปหน้าจอไว้ดูก็จะมีเลขสามหกอันนี้คือยังไม่ตัดนั่นเองนะครับแต่ถ้าตัดแล้วได้ชุดเดียวนะครับที่ผมส่งให้เพื่อนๆสมาชิกทุกคนนั่นเองและก็ถูกกันทุกคนด้วย นะครับนี่คือข้อมูลงวดวันที่หนึ่งเมษายนกับชุดสามตัวนั่นเอง นะครับผม ทีนี้เราไปดูชุดสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้างงวดที่ผ่านมานะครับถูกเหมือนกันนะครับกับเลขสามสองนั่นเองนะครับ กับเลขสามสองนะครับ ใครที่ได้รับชมคลิปนะครับก็คงจะพอจำได้นะครับ สามสองนะครับจะมีชุดหนึ่งนะครับเวลาตัดออกมาแล้วก็จะเหลือแค่ หนึ่ง สอง สาม สอง เก้า สองเท่านั้นเองนะครับใครที่รับข้อมูลงวดที่ผ่านมาก็โชคดีกันไป นะครับ ทีนี้เลขที่เราจะฟันธงงวดนี้มีปากกากระดาษก็จดไว้ดูก่อนได้ แคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับอันนี้เป็นชุดสองตัวล่างรัฐบาลชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับทีนี้เรามาดูการตัดตัวเลขนะครับจะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมาจะเป็นเลขตัวไหนนะครับมาดูแนวทางการคิดการคำนวณกันนะครับผมผมจะทำย้อนให้ดูสักสองงวดเช่นกันนะครับให้ทุกคนได้พอเข้าใจนะครับวิธีการคิดนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ออกห้าสิบนะครับเราก็ไปเสี่ยงงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนั่นเองนะครับเราก็ตั้งเลขนำโชคเหมือนกันก็คือเลขห้านั่นเองนะครับตั้งเอาไว้เลขนำโชคแบบนี้ตั้งเข้าไปนะครับตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับใครดูงวดที่ผ่านมาก็คงจะพอจำได้นะครับฝั่งหลักสิบเราวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเองนะครับส่วนฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักพันเช่นกันนะครับอีกจุดหนึ่งไปดูที่หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าไปบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองจุดนี้นะครับเราก็นำข้อมูลที่เราวงเอาไว้นะครับมาตั้งเลขเจ็ดมาตั้งตัวนี้ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์มาตั้งนะครับตัวนี้เลขเจ็ดมาตั้งได้เลยนะครับเจ็ดบวกหกบวกศูนย์ได้หกมาตั้งขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยนั่นเองนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยทำแบบนี้เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับสองบวกห้าได้เจ็ดนะครับพอได้เจ็ดแล้วนะครับดูดีๆนะครับตรงนี้ให้ทุกคนนะครับเพิ่มไปสองแต้มก่อนจะได้เท่ากับเลขเก้าแล้วก็ให้ลบมาสองแต้มจะได้เลขห้านั่นเองอันนั้นอันนี้บวกสองนะครับฝั่งนี้จะเป็นลบสองนะครับเพิ่มสองลบสองนั่นเองนะครับสรุปแล้วเราฟันธงหลักสิบไปที่เลขห้านะครับเลขสามเลขห้าไม่ใช่นะครับเลขห้าเลขเจ็ดและก็เลขเก้านั่นเองนะครับอาจจะสับสนหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องเพิ่มสองลบสองนั่นเองนะครับจำให้ดีนะครับงวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปก็คงจะจำวิธีการบวกการยืดแต้มได้นะครับเพิ่มไปสองลบไปสองแต้มฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเองนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับร้อยมาลัยออกมาได้สองนะครับได้หนึ่งนะครับสองบวกหนึ่งได้สาม สามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนั่นเองจะมีห้าตัวนะครับถ้าเราจับคู่กันนะครับไม่เยอะนะครับสิบห้าชุดเท่านั้นเองนะครับถ้าใครสามารถที่จะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยรัฐบาลนะครับก็น่าจะหยิบได้นะครับแต่ถ้าเราจะตัดให้เหลือแค่สามชุดเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับเราต้องรู้อีกจุดหนึ่งนะครับคือตรงนี้งวดนี้บวกกันได้เก้านะครับเราจะไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งห้าตัวนะครับห้าบวกสี่เอ่อเก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับเพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขเก้านั่นเองนะครับทีนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งห้าตัวนะครับเราเลือกตัวที่ ซ้ำกันนะครับฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาเราไปเลือกลอตเตอรี่นะครับหวยรัฐบาลเราก็เลือกหลักหน่วยที่เป็นเลขสี่ เวลาจับคู่กันก็จะเป็นห้า สี่ เจ็ด สี่และเก้า สี่นั่นเองก็จะมีเลขสามชุดแบบนี้ นะครับ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ออกวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับออกไปห้า สี่นั่นเอง นะครับออกห้า สี่ตัวนี้ สูตรนี้ยังมีความแม่นยำนะครับถูกต่อเนื่องนะครับหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ งวดต่อไปเราจะไปเลือกหวยรัฐบาลอีกเราก็ไปจดข้อมูลที่ออกมานะครับเราก็ตั้งเลขห้าเข้าไป เลขห้าจะเป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งทุกหลักเลยนะครับทั้งสองหลักแบบนี้ นะครับเราก็วงไปที่เดิมนะครับวงไปที่หลักพันนะครับ หลักพันนี้จะเหมือนกันนะครับฝั่งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ อีกจุดหนึ่งไปดูหลักสิบ สองตัวล่างนะครับไปบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง ตัวนี้บวกกันนะครับส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับอีกจุดหนึ่งจะเป็นหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้นะครับเลขแปดเรามาตั้งนะครับแปดบวกห้าได้สิบสามก็มาตั้งตัวนี้เลขแปดเราก็ตั้ง ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับ เราจะไปฟันธงหลักสิบก่อน นะครับร้อยมาแล้วออกมานะครับแปด ห้าได้สิบสามนะครับห้าบวกสามได้แปด สาม แปดได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ หนึ่งถ้าเพิ่มสองแต้มจะได้เท่ากับเลขสามนะครับถ้าลบไปสองแต้มนะครับหนึ่งก็คือสิบเอ็ดนั่นเองก็จะเหลือเลขเก้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ใครที่รับชมคลิปก็คงจะพอจำได้เลขที่ผมฟันธงหลักสิบให้นะครับจะเป็นเลข เก้า หนึ่งและก็สามนั่นเอง นะครับผมส่วนหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลข สามจะเป็นเลขห้า สามบวกห้าจะได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งและก็ได้สองนะครับลองไปย้อนดูคลิปได้นะครับจะเป็นชุดนี้ นะครับผมทีนี้ฝั่งหลักหน่วยนะครับเราจะเลือกแค่ตัวเดียวนะครับเราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป นะครับใครที่ได้รับสูตรงวดที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับตำแหน่งตัวนี้จะเป็นเลขสองนั่นเอง นะครับห้าบวกสองจะได้เจ็ดนะครับเจ็ดถ้าบวกห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลขที่เราฟันธงออกมาก็จะเป็นตัวเดียวคือเลข สองนั่นเอง นะครับเวลาไปเลือกหวยรัฐบาลเราก็เลือกเลขสองในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนะครับเวลาไปจับคู่ เราก็นำไปวางข้างหลังแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้นั่นเอง นะครับก็จะมีเลขแค่สามชุดแบบนี้ วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับออกวันที่สิบหกมีนาคมนะครับออกสามสองนั่นเอง ถูกกันทุกคนนะครับโชคดีกันทุกคนเลยนะครับเลขแค่สามชุดเท่านั้นนะครับส่วนเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแค่ชุดเดียวคือสามหกหกสามที่ฟันธงให้นั่นเอง แบบนี้ขึ้นเงินได้เลยนะครับ หวยรัฐบาล นะครับผม ใครสนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองนะครับสูตรคิดไม่ยากนะครับที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายชัดเจนทุกจุดทุกตำแหน่งนั่นเอง นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ หรือใครอยากโทรก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยโทรมาปรึกษากันก่อนได้ นะครับเรามีข้อมูลวิธีการคิดและเลขสรุปนะครับ ส่งให้ทุกคนไปเลือกหวยรัฐบาลได้หรือว่าลอตเตอรี่นั่นเอง นะครับอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับอยากโชคดีก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับอยากถูกแบบนี้ นะครับสามหกหกสามก็ชุดเดียวก็ถูกเช่นกันนะครับสามสองก็ถูกเช่นกันแค่สามชุดนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากันเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ดูก่อนออกนะครับเรามาดูว่าวันที่หนึ่งเมษายนนะครับได้เลขตัวไหนบ้างนะครับแบบนี้ เราก็ตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนะครับตั้งเลขห้า ตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะครับหลักพันนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับฝั่งหลักสิบก็วงหลักสิบสองตัวล่างไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับส่วนฝั่งหลักหน่วยก็วงไปหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ทุกงวดเราใช้จุดแบบนี้นะครับเลขเจ็ดมาตั้งนะครับห้าบวกสามได้แปดนะครับ เลขเจ็ดมาตั้งเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เราก็บวกร้อยมาลัยออกมานะครับเจ็ด ห้าได้สิบสองนะครับห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับสอง สามได้ห้านะครับ ห้าถ้าเราเพิ่มไปสองแต้มจะได้เลขเจ็ดนะครับและถ้าลบมาสองแต้มจะได้เลขสาม นะครับเพิ่มสองลบสองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะไปเลือกหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับฝากให้พิจารณานะครับ เลือกหลักสิบที่ปีเลขสาม เลขห้าและก็เลขเจ็ดนั่นเอง ก็คือเลขชุดนี้ นะครับหลักสิบนะครับ สาม ห้า เจ็ดฝากให้ทุกคนไว้พิจารณานะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับได้สองนะครับได้เท่ากับเลขสี่นะครับสอง สี่เป็นหก หกเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นแปด แปดเป็นเก้าและเป็นศูนย์นั่นเองให้เลือกเลขกลุ่มนี้ ทั้งห้าตัวนี้ นะครับถ้าจับคู่กันก็จะได้สิบห้าคู่นะครับที่ผมจับให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับสาม ห้า เจ็ดอันนี้จะเป็นหลักสิบนะครับแล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับจะเป็นหลักหน่วยนั่นเองนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับที่ผมจับคู่ให้ดูนะครับเป็นแบบนี้ นะครับเลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้ นะครับแต่ภายในสิบห้าคู่นะครับจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นที่เราเลือกออกมานะครับ เราต้องรู้อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือจุดที่เราต้องตัดนะครับ จุดนี้นั่นเองอันนี้เป็นเลขนำโชคนะครับเราต้องรู้จุดนี้ นะครับจะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่เราเลือกออกมานะครับมานำมาวางข้างหลังตัวนี้ นะครับจะได้ทั้งหมดอยู่สามชุดเท่านั้นเอง นะครับผมมีที่ไปที่มานะครับใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับก็อย่าลืมนะครับ ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ แอดไลน์เข้ามา ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเอง นะครับอันนี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับและเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกัน สะดวกทักทางไลน์ก็ทักมานะครับเราพร้อมให้คำแนะนำนะครับเรื่องการคำนวณตัวเลข และช่วยสรุปตัวเลขนะครับไปเลือก หวยรัฐบาลเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับลอตเตอรี่นั่นเองใกล้ๆจะหายากนั่นเอง นะครับทีนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับกับสูตรชุดนี้ตัวไหนจะออก นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ออกไปที่สามสองนั่นเองนะครับ แล้วก็สูตรสามตัวก็เช่นกันนะครับเราก็จะมาลุ้นกันว่า ตัวไหนจะออกนั่นเอง นะครับตัวไหนจะออกนี้ฟันธงให้แล้วนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับหลักสิบนั่นเองหลักร้อยก็เป็นศูนย์ สอง สี่นะครับชุดไหนจะออกนะครับใครต้องการอยากได้สูตรไปคิดเองก็ ติดต่อรับสูตรได้ นะครับผมนี่คือเลขที่เราคำนวณให้งวดวันที่หนึ่งเมษายนคืองวดหน้านั่นเอง นะครับฝากให้ทุกคนไว้พิจารณานะครับผม ก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านที่ถูกในงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนั่นเอง นะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆนะครับมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ